ตัว
หืม
เขาโพสต์ในเฟซใช่ไหมว่าขอภาษาอีสานที่คนอีสานแปลไทยแปลเป็นภาษากลางไม่ได้ แล้วมีคนมาเม้นว่ากระนุยทมทมมันแปลว่าอะไรอะ ฮะ แป <laughs> ลว่าอะไร
ไม่รู้
เป็นภาษาอะไร
เขมร
เขมรอีสานใต้หรือเปล่าสุรินทร์บุรีรัมย์ใช่ไหม
ก็เขมรนั่นแหละ
นั่นแหละมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
อ๋อตัวต้องรู้ตัวยิ้มอยู่ไหนมันแปลว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้
อ๋อตัวเคยอยู่ใกล้ไงตัวอยู่สระแก้วนะมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
แปลว่าอะไร
อืม
ไม่รู้เลยทำไมต้องยิ้ม บอกมา <laughs> รู้ใช่ไหม
มันแปลไม่ได้
ทำไมมันแปลไม่ได้ ทำไมมันเป็นคำว่าอะไร
ไม่รู้
คำด่าเหรอ
อืม
นั่นแปลว่าอะไร อ๋ออันนี้เขาไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ไม่รู้
แปลว่าอะไรบอกมา ไหนตัวว่าตัวรู้ตอนเขายังไม่อ่านคลิปตัวว่าตัวรู้แล้วตัวบอกว่าเดี๋ยวตัวจะบอกเขาก็บอกมาเลย นี่พร้อมให้บอกแล้วนี่แปลว่าอะไร
<laughs>
แปลว่าอะไร เหรอ
ก็ถาม
ถามอะไร
ถาม ถามถาม
ถามอะไร
<laughs>
ถามอะไร อ๋อมันแปลว่าอะไรบอกมา
ก็มันไม่รู้นะเห็นแต่ว่าไม่รู้มันถูกหรือเปล่าแต่ว่าแบบว่าเคยได้ยินมาเฉย
ว่า แปลว่า
ๆไม่รู้
อ๋อเคยได้ยินว่าอะไร พูดมา เร็วๆได้ยินว่าอะไร ได้ยินว่าอะไร คำท้ายก็ได้เอ้า ทมทมแปลว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้อะ น่าจะแบบว่า ใหญ่หรือเปล่า
อะไรใหญ่ เนี่ยอะไรนะหน้า
<laughs> กระดุย
กระนุยแปลว่าอะไร กระนุยแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
อ๋อ บอกมาอ๋อหาเรื่องทั้งปวดหัวอีกแล้ว มี FC ท่านไหนรู้ไหมครับผมแปลว่าอะไรหรือคนที่คอมเมนต์นะครับพี่ที่คอมเมนต์บอกผมหน่อยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย